ยูทูบเองเนี่ยโพลปะตะ
อืม
ช่วยอันนี้อะไร
คุยสมเลเทเมาค่ะ นี่ค่ะ บ้านพังนะคะ อันนี้บ้านพังไปแล้วเขาบอกว่าถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเดี๋ยว อ่าถ่ายแล้วก็ทำใหม่ให้ด้วยนะค่ะว่า <laughs> ธรรมดามีงบเดี๋ยวจะทำใหม่ให้นะคะ
มาได้ลงต่อมา ที่ยูทูบไปตาออนอยู่ไหน
เขา
อ๋อกระทำคุยน่ารักเลย
ถ้าหนูมีงบหนูจะทำให้อยู่ตอนนี้หางบยังไม่ได้ค่ะ
เออเห็นมันนั่งกระยูทูบบินเห็นทาง
อืม
ตะดูนเจออะไรจะพออนุมัติ
เพิ่นบอกให้เฮ็ดเฮือนให้แถวซัน <laughs> มาดามยังไม่มีงบประสัน เอางบอยู่ไสเนาะ นี่นะคะ
อะไรใจอะไรใจทู่จะได้อะไรใจทูมุกจะได้ตาเลย
ฮะ
ใช่ไหม
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเฮือนให้ยามใดก็มาเด้อว่าซั่น <laughs> มาดามสิเอางบอยู่ไสเนาะ ปวน โอ้ยยังมีงบให้เด้เนาะ <laughs> เพิ่นว่า บ้านผุพังหมดแล้วจ้า เข้าใจเข้าใจ คนเฮ็ด YouTube นี่ก็จะบ่มีหาเงินล่ะ เอาเงินอยู่ไสเนาะไปเฮ็ดให้ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ประมาณ ประมาณสี่สิบหลังคาเรือนหรือยี่สิบสามสิบประมาณนี้แหละค่ะ เต็มที่ไม่เกินนี้แหละค่ะ โอ้ยลูก นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กหมดแล้วค่ะแค่นี้ค่ะหมู่บ้าน เล็กๆนะคะ อาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรนะคะคือปลูกผักปลูกอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะอู้ กระหลำ กระหลำขนาดเลยกระหลำดอก
เราแล้วเราเส้นโคกแล้วก็ไปบ้านคอได้
กระบะ
เราจะไปเส้นบ้านคอเราต้องออกเส้นเก่าเราพูดไปพูดไหน
ฮะ
บ้านเพื่อนอะไร
ไม่ไทยกระลำแน่เข้มในกระเบื้องอะไรนะ นี่นะกระลำนี่เพิ่มงี้ ไม่ต้อง กี่ลายไทยไหน ยังเยอะในกระเบื้องนะจ้อยกี่กระลำไม่ไทยกี่
คุยเรื่องมันก็ต้องกระดับ ทางเนื้อไปเจ้าอะไร
เจ้าของสวนอยู่ใส่เนาะจะซื้อกระลำ จะซื้อผักค่ะ มาละ โอ้เจ้าของบ้านนี่บ้านสวยเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นสวนพริกของเพื่อนเนี่ยแหละ นะคะโอ้กระลำสวยไหม ในเพื่อนปลูกกระลำอ้อมไว้เนาะ
เมื่อกระลำดอกอายุคัด
กระลำปีค่ะนี่
มักรีนี่นี่มาดาม
ใช่นั่นบล็อกเกอรี่บล็อกเกอรี่ขาว
มาตัดหมดแล้ว
เจ้าของสวนไปใส่เนาะ
เออกระลำนะกระลำดอกละ
นี่ นี่ไงกระลำ
เออไอ้พวกกระลำดอกคัดอ่ะ
เนี่ย ซื้อได้เลยนะคะนี่แต่ว่าเจ้าของสวนไม่อยู่ค่ะ
ก็เขาปิดรั้วแล้ว
เนี่ยเขาไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ
เพราะว่าซื้อตลาดมันค่าช่างไปน้ำหนักได้ซื้อตลาดนะ
โอ้อยากได้ได้จากดอกหนึ่งเลยดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ เราก็เริ่มถามเจ้านั้นเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราเลยเบ็ดอันนั้นกลอกเนาะ
มันรื้อล่ะบ่มีคนอยู่ล่ะ
เนาะ
เจ้าของสวนบ่อยู่เลยไม่ได้ซื้อเลยค่ะนี่
เสียดาย สดจากสวนอ่ะ
อือฮึน่ะเพิ่นแกะแล้วนอนึงนะ คลิปนี้ขออนุญาตจบสำนี้แล้วค่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งนะคะสวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วบ่มีคนอยู่